คลิปนี้สอนวิธีเก้าหู ตะกร้าหรือว่ากระเป๋า คลิปนี้
อันนี้เป็นกระเป๋า
กระเป๋านะ ใส่หูถ้าไม่ใส่หูกลายเป็นใส่ตะกร้าได้ไหม ใส่หูนะ คลิปพิเศษ ใส่หู กระเป๋า
พี่เดือนไปลาวตา เอาสีชมพูให้หน่อย
สีชมพูเหรอ
อะไรชมพูนี่ข้างล่าง
ผมอยากอีเรื่อยเลยนี่ผมหมวยกล้ามอยากอีนอนกับ มึน
เอาเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมพี่เป็นภาษาอังกฤษได้นะ
ไม่ต้อง
ไม่รู้เรื่องเหรอ
คนใจไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวมันนี้ เราใกล้คนใจกับพ่อนะ อ้าวบรรยายหน่อย
สวยมากอันนี้ก็กำลัง
คลิปนี้ใส่วิธีการใส่หู
ค่ะ อันนี้จะเป็น กระเป๋าสูงใส่เอกสารนะคะสีพาสเทลนะคะสีใสน่ารักมากนะคะ
สอนวิธีการใส่หูพูดเลย
วิธีการใส่หูนะคะเริ่มจาก ตัดเส้นพลาสติก
สี่เส้น
4เส้นนะคะ
แล้วก็มาผ้าคลุม
ค่ะ ตัดเส้นพลาสติก4เส้นนะคะ แล้วก็เอามาผ่าครึ่งนะคะ อันนี้ต้อง ใช้สมาธิในการตัดด้วยนะคะเดี๋ยวจะดูนิ้วมือเป็นพลาสติกไปนะคะ
ตัดนิ้วเองนี่
เดี๋ยวตัดนิ้วตัวเองนะคะเพราะนึกว่าเป็นเส้นพลาสติกค่ะ อันนี้ก็ต้องตัดให้ตรงด้วยนะ ต้องมีสายตาคือกรรไกรของคุณจะต้องคมด้วยอะค่ะ ตัดชึกเดียวไม่ให้มันเป็นรอยนะคะ
มันเป็นเสี้ยน
ตัดให้ได้4เส้นนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า ตัดให้ได้4เส้นเพื่อประโยชน์ในการรับน้ำหนักของการถือนะคะแล้วก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวกระเป๋าและหูกระเป๋านะคะและก็ยังสามารถที่จะทำลวดลายลงไปในด้านหน้าของกระเป๋าได้ค่ะ ทำมากกว่านี้ได้ไหม6 เส้น8 เส้น9 เส้น10 เส้นก็ได้ค่ะแต่ว่าอาจจะสิ้นเปลืองหรือเปล่าค่ะก็ดู
มันใส่ใส่นี่ไม่ได้
อาจจะสิ้นเปลืองหรือเปล่าหรืออาจจะ ใส่ในพลาสติก หลอดพลาสติกไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าตัดเส้นมากไปเราก็ต้องดูให้ขนาดให้เท่ากันด้วยนะคะ มันจะต้อง balance กันสมดุลกันนะคะ ขนมจีน
อยู่ ที่ไหน
ขนมจีนใช่
ที่ไหนเนี่ย
ค่ะ การใส่นะคะ นี่เป็นตัวเชื่อมสอดเข้าไปเป็นตัวเชื่อมระหว่างหูกระเป๋ากับตัวกระเป๋าแล้วก็สอดขึ้นสอดลงค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะถ้าจะทำลายก็สามารถทำลายเป็นรูปหัวใจได้ สอดขึ้นสอดลงค่ะ เป็นรูปหัวใจ คือคุณจะทำกระเป๋าเนี่ยคุณจะต้องเป็นนักส่องแล้วก็นักสอดนะคะ จะต้องส่อง วัดระดับให้มัน ลดหลั่นกันไปอย่างสวยงามนะคะแล้วก็สอดให้แน่น การทำกระเป๋าสามารถที่จะทำใช้งานเองได้นะคะหรือใช้ในการ ประกอบอาชีพเป็นรายได้เสริมก็ได้นะคะ หรือจะทำใช้งานเองก็ได้ นะคะตกแต่ง ตามสไตล์ที่ต้องการนะคะ ใครโทรมา
ใครตัว
ผู้ใดโทรมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะจากไหนคะ ค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะประกันอุบัติเหตุ โอ้ค่ะคือตอนนี้ยังไม่สนใจอะค่ะน้อง พอดีณตอนนี้ยังไม่สะดวกอะค่ะ ค่ะค่ะ
ประกันเรื่องบริดู
อย่างน้อยก็พูดกับเขาดีๆสีใสมาก สีหวานแหววมากเลย
โอ้โหมันบิด
พูดในแนวตลกตลกได้ไหม
พูดสิ
พูดแนวตลกได้ไหม ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นรูปหัวใจไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลูกกลม เรื่องอื่นเนาะ
รูปกลมโอเคค่ะอันนี้จะเป็นรูปกลมนะคะ
ตรงมาแล้ว
ค่ะ
รูปอะไร
เป็นรูปทรงกลมค่ะ กลมๆ เพื่อเป็นการที่ไม่ให้เห็นรอยต่อนะคะเป็นการเรียกง่ายๆคือเป็นการตกแต่งรอยต่อค่ะเป็นการตกแต่งรอยต่อที่เป็นทรงกลมอะค่ะ ให้ไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือรอยต่อค่ะตกแต่งให้มันดูสวยงามนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะแล้วก็เป็นการบริหาร มือเป็นการบริหารนิ้วมือบริหารสายตาแล้วก็บริหารสมองนะคะ ค่ะแล้วก็จึงทำให้ค่อนข้างเป็นงานที่ต้องใช้สมาธินะคะค่ะ สามารถฝึกสมาธิได้เพิ่มรายได้ได้นะคะเพิ่มรายได้เสริมได้ทำไว้ใช้งานเองได้นะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะค่ะเพราะท่านจะต้องเป็นนักส่องและนักสอนนะคะ อย่าส่องเรื่องชาวบ้านสอนเรื่องชาวบ้านนะคะมาส่องมาสอดกระเป๋าดีกว่าค่ะ เป็นรายได้เสริมได้เนาะ ค่ะอันนี้ก็จะตกแต่ง แล้วก็เป็น เพิ่มความแข็งแรงให้กับ ตัวกระเป๋าด้วยนะคะตรงนี้ สอดขึ้นสอดลงค่ะ อันนี้ บอกไว้ที่จังหวัดพัทลุง
บอกสิ
ค่ะ อันนี้นะคะเราผลิตอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
กลุ่มแม่บ้านแล้วก็ว่าไป
ค่ะ เป็น
เอาเนี่ย
จังหวัดพัทลุงนะคะโดยเราเริ่มจากถามว่าเรามาเริ่มตรงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ
จากเสือ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็เริ่มจาก
สูตร
นี่ค่ะรูปทรงของกระเป๋าอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
ติดติด ติดกระเป๋าหมุนกระเป๋าเรื่อยๆหมุนหมุนอย่ายก
ค่ะ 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 ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ
หมุนดูนั้นอย่าตามอย่าตามดูนั้นแบบ
ด้านหลังนะคะด้านข้างนะคะด้านในค่ะดูจากด้านในนะคะ ด้านในนะคะเราจะเห็นว่าสานได้สวยมากแล้ว ตรงก้นกระเป๋าสานได้แน่นนะคะสีสวยค่ะเป็นสีพาสเทลนะคะสนใจสามารถติดต่อได้ที่เคโร กระเป๋าสานนะคะจังหวัดพัทลุงนะคะ 0959238519 นะคะหรือทักมาทาง LINE ได้นะคะค่ะก็จะเป็น ID GUIDY MANDY ไกด์แมนดี้55ค่ะ ไกด์แมนดี้55นะคะค่ะสามารถติดต่อเราได้นะคะค่ะถึงหู ของกระเป๋านะคะถ้าลองจับดูนะคะจะนิ่มค่ะเพราะเราใช้วัสดุอย่างดีนะคะจะนิ่มถือไปแล้วมันจะไม่เจ็บมือนะคะ ค่ะ เราสามารถทำได้ทั้งสีใสแล้วก็สีขุ่นแล้วก็ไม่เจ็บมือ
เอา เอาพอ
นะคะ
บอกฝากเบอร์ไลน์เลยฝากเบอร์ไลน์เลยสรุปฝากเบอร์ไลน์
ก็ ยังไงก็สามารถ ติดต่อได้นะคะมาที่ 095 9238519 นะคะ ค่ะ หรือเป็นไกด์แมนดี้55เนี่ยนะคะ
โอเค
GUIDEMANDY 55ค่ะ สามารถติดต่อมาได้ค่ะ
เอา